สวัสดีครับพวก Vape Talk by Jack ครับแม่วันนี้เปิดตัวให้มี อะไรนะมี production ใช่ไหม production นะครับผม มา วันนี้ก็มากับ น้ำยาสายขนมกันนะครับ ดูจากหน้าปกเลยนะครับ pocky แน่นอนนะครับผมเห็นปะ นี่จะมาเป็น pocky อันนี้มาในกล่องกระดาษนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ของค่าย Sweetory นะครับ แล้วก็ X X เนี่ยครับ มันเป็นสัญลักษณ์ของการที่แบบว่า คือ cross อะ ก็คือทำการ เขาเรียกไงครับ featuring นะครับ เหมือนก็คือค่าย Sweetory featuring กับ Kendo นะครับ Kendo นี่เพื่อนๆได้รู้จักอยู่แล้วนะครับ เป็นยี่ห้อสำลีนะครับ เป็นสำลีคุณภาพสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เป็น ผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆก็อาจจะใช้ pod กันก็อาจจะยังไม่รู้จักคำ Kendo นะครับผม Kendo เป็นสำลีคุณภาพสูงนะครับ เป็นแบบทำจาก cotton นะครับผม แล้วก็มาในกลิ่นที่ชื่อว่า pocky นะครับ แล้วเขียนว่า Sweet Berry ไอ Strawberry Cream นะครับ แล้วก็ Cover Biscuit Stick นะครับ ก็คือหมายถึงว่า ก็คือไอตรงสีชมพูชมพูเนี่ยครับ มันเป็น strawberry cream นะครับ แล้วก็ cover biscuit stick ก็คือแท่ง pocky นั่นเองนะครับ กลิ่นสตรอเบอรี่เนาะขนาด 100 ml นะครับ อันนี้ผมจำราคาไม่ได้แล้วนะ ผมซื้อมัน พอสมควรแล้วนะครับ คุณภาพแล้วแหละครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะลองไปหาข้อมูลใน Google ได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ผมลืมราคาจริงๆ ขออภัยด้วยนะครับ เนาะ <coughs> ก็ อันนี้มาดูข้อมูลกันดีกว่านะครับ Vape Fact นะครับ ก็คือ 100 ml นะครับ PG 30 VG 70 นะครับ ตัวนี้ 70 นะครับ ผมใช้กับ Atom Tank เนี่ย ดูดขึ้นได้สบายๆนะครับ แต่อาจจะต้องแบบทำสำลีให้บางๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างหนืด แต่ไม่หนืดมากนะครับเท่าที่ผมลองใช้นะ หลังๆมาเนี่ยผมจะ ทดลองสูบสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยมารีวิวให้เพื่อนฟังดีกว่านะ เพราะว่าบางทีน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าใช้สักพักหนึ่งเนี่ยกลิ่นมันถึงจะเข้าที่นะครับ แล้วก็ความเนียนความอะไรมันจะดีกว่านะครับ ผมเลยคิดว่าลองสูบก่อนดีกว่านะครับ แล้วค่อยมารีวิวให้เพื่อนดีกว่านะครับ นี่ก็จะบอกกลิ่นด้วยนะ ก็คือมีสตรอเบอรี่นะครับ 50% นะครับ คือสตรอเบอรี่นำแหละนะครับ บิสกิตคือพวกขนมอบนะครับ พวก กรอบๆนะครับ 50% แล้วก็ครีม 20% นะครับ pocky สตรอเบอรี่ 100% นะครับ Enjoy Vape นะครับผม This product contain nicotine nicotine is an addictive chemical ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็คือ นิโคตินนะครับในบรรจุภัณฑ์เนี้ยใน ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ มีนิโคตินอยู่นะครับ แล้วก็ทำให้เสพติดได้นะครับ ตัวนี้มากับนิก3นะครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นน้ำยาแนวขนมแนวอเมริกาเนี่ยนะครับ ผมว่านิก3ดีกว่า แต่ช่วงไหนรู้สึก แต่โหดหน่อยผมกดไป nic 6นะครับ แต่ของ nic 3ก็ดูดสบายดีนะครับ แต่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับ ถ้าเราเล่นน้ำยาแนวขนมแบบนี้นะ ผมแนะนำว่า nic 6ดีกว่านะครับ เพราะถ้า nic 3อ่ะ ผมรู้สึกว่าพอมันไม่เย็นนะครับเพื่อนๆ พอมันเป็น nic 3ผมรู้สึกว่ามันดูเลี่ยนไปนิดนึงนะครับ อาจต้องมีนิโคตินมาเสริม เพื่อให้รู้สึกว่ามันพอดีกันนะครับ ด้านนี้เขียนว่า Sweetory นะครับ เพื่อนๆสามารถ แชทไปคุยกับเขาได้นะครับ ขอบที่หน้าจอนี้นะ แล้วก็ ลองไป search ดูก็ได้นะครับ นะครับ หรือว่า เมื่อมีเพื่อนๆถามว่า Sweetory ไอ้น้ำยานี้ซื้อที่ไหนครับพี่ เพื่อนๆ search คำนี้นะครับ Sweetory pocky นะครับ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาเองนะครับผมวิธีการ search ง่ายๆนะครับอ่ะมาดูข้างในดีกว่าพูดกันซะเยอะแล้วนะครับ นี่อย่างแรกเลยนะครับ สำลีของ Kendo นะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตหากรรไกรได้ไหม ไม่อยากฉีกเลยอ่ะ มันดูไม่เท่นะครับ สักครู่นะครับ อ่ะมาต่อกันดีกว่านะครับ เอากรรไกรมาละ รีวิวแบบไม่ต้องตัดต่อนะครับม้วนเดียวจบนะครับผม ตัดสวยๆดีกว่านะครับผมมันเรื่องมากนึงโอเคใช้แล้วมันทิ้งอะแหละ แต่ก็อยากตัดให้มันสวยๆนะครับเพื่อนๆชึบนะครับ ก่อนที่จะรีวิวหัวหลักๆนะครับ เรามาดูของแถมกันดีกว่านะครับ Sweet Vape นะครับ Sweetory โอเคเขาทำ co-brand กันนะ นี่ Kendo เป็นอย่างนี้เพื่อนๆ ตาเป็นอย่างนี้ นะครับ ด้านในเป็นอย่างไรนะครับ ผมไม่แกะนะ รอแกะของเพื่อนๆนี่แหละ นะครับ นี่ แค่นี้เองนะครับสำลีก็จะเป็นสำลีออร์แกนิกนะครับ สีจะออกน้ำตาลนิดๆ ไม่ได้ฟอกขาวนะครับ สูบแล้วก็จะแบบ ผมว่าก็น่าจะได้สักแบบ สัก10 คอยได้มั้งทำดีๆนะครับ มาดูน้ำยากันดีกว่านะครับ มากับนี่เลยนะครับเติบผมแอบดูมาได้เห็นปะ แล้วข้างในก็มีอันนี้มาด้วย ผมเกือบทิ้งละ นะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับเพื่อน ดูดิ เก๋ไหมสติกเกอร์นะครับ ไปแปะไหนดีวะแปะมอไซค์ได้ไหม นะแหววๆเลยนะครับ มาน้ำยาก็มาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ผมว่าเขาแบบใส่ใจนะเขาเขียนว่า Premium Quality นะครับ แล้วก็เป็นตา Kendo นะครับ nic 3เพื่อนก็สามารถไป search ใน Facebook ได้นะครับ search คำว่า Sweetory แบบนี้นะครับ อ่ะโอเค เหมือนด้านนอกเลยนะครับ ที่ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีสตรอเบอรี่นำนะครับ บิสกิตแล้วก็ครีมนะครับ ผมว่าอย่ารอช้าอย่าช้าทีนะครับ ถ้าให้ผมสูบมาสักพักหนึ่งนะ ผมว่าตัว Quality น้ำยาผมว่าโอเคนะ โอเคของผมคืออะไรครับ แบบ ไม่รู้สึกเหม็นอะ น้ำยาบางตัวเหม็นนะครับ เพื่อนๆน่าจะดูรีวิวผมอันก่อนหน้านี้นะครับ ที่แบบ คือถ้ามันไม่ดีมันไม่ดีก็ไม่ดีไม่ดีจริงๆนะไม่ใช่แบบเฮ้ยโห Vape Talk by Jack แม่งอวยทุกอันเลยว่ะ ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆไม่ดีก็บอกไม่ดีนะเพราะว่าผมไม่เคยรับสปอนเซอร์จากใครนะหรือถ้ารับสปอนเซอร์เนี่ยผมก็บอกเลยว่าเอ้ยผมขอพูดตรงๆนะ เพราะไม่อยากให้เพื่อนๆมาแบบ โหแม่ง Vape Talk by Jack แม่งรับเงินว่ะแล้วมึงก็ นะอวยบ้าบอคอแตกนะครับ ไม่ดีไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ ดูน้ำยาดิสีเข้มนะ สีเข้มนะครับแล้วก็ดูผมดูให้เพื่อนๆดูดีกว่า จึ๊บ จึ๊บก็หนืดใช้ได้อยู่นะครับดูดิ VG ตั้ง70อ่ะมันจะไม่หนืดได้ยังไงใช่ไหมครับ เนาะ นี่ผมใช้แกน4นะผมว่า สำลีตรงนี้หนา พอมันแกน4ผมก็ต้องใส่สำลีเพิ่มใช่ไหมครับมันก็จะหนานิดนึงไม่ไรใส่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันถ้าอย่างเงี้ยดึงน้ำยาช้าแน่นอนเพื่อนๆดูไว้เลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยดึงน้ำยาขึ้นยากแน่นอนนะครับต้อง จะมีเทคนิคของผมอยู่นะเดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับแท้งที่ สำลีหนาและดึงน้ำยาขึ้นยากนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ไม่แน่ใจว่าเคยรีวิวเพื่อนๆดูหรือยังนะครับ นี่แต่งนี้นะเพราะว่าอย่าให้เกินออกมานี้นะครับเพราะว่าเวลาหมุนเกลียวสำลีมันจะกินเกลียวตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นป่ะ สำลีมันจะกินเกลียวตรงนี้มันทำให้ติดนะครับและสำลีเบี้ยว สำลีเบี้ยวปุ๊บเนี่ยพอมันกินเข้าไปในเกลียวปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับน้ำยารั่วซึมนะครับ คือก็เท่าที่ผมดูนะประวัติผมคุยกับเพื่อนๆมานะครับบอกโอ้ยใช้แท้งแม่งรั่วตายห่าเลยใช่ครับรั่วจริงครับถ้าเพื่อนๆทำสำลีไม่ดีนะครับมันรั่วแน่ๆแหละ นะครับ แต่บางอันก็รั่วจริงๆนะ แต่ผมว่าสำลีเนี่ยมันคือตัวหลักอะผมใช้ตัวนี้มาผมแทบไม่รั่วเลยอะ นอกจากผมจะแบบ รั่วเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่ตอมรั่วตัวผมเองอะรั่วเองทำสำลีไม่ดีเองนะครับ กดกันสักหน่อยดีกว่านะครับเห็นนะสวยงามมานะครับใส่กันดีกว่านะครับ มากับ อะตอมเก่าแก่มากเลยอะไคลินมินินะครับแล้วก็ RX 200นะครับผมว่าหน้าด้านใช้ทุกวันนี้นะ ถ่านผมยังใช้ AWT เลยอะคิดดูแล้วกันถามว่ามันก็ คือผมไม่รู้นะมันก็ใช้ได้ชาร์จได้สูบได้ อยู่ได้ 2-3 วันเลยนะครับ ผมไม่รู้มันเสื่อมหรือยังนะแต่มันก็ยังใช้ได้นะดันไฟใช้ได้แต่ถามว่า ตัวอะตอมเนี่ยไอตัวกล่องนะครับมันก็เริ่มมีอาการเพี้ยนๆบ้างนะครับ ค่าโอห์มเพี้ยนบ้างนะครับตามสภาพนะครับ เนาะ โอเค เสริมอย่างก่อนนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะเพื่อนๆดูหน่อยนะเพราะ detail มันเยอะนะครับเพื่อนๆ เปิดเคลียร์ที่นึงนะครับให้เป็นพระเอกนะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมตรงนี้นะครับ โรยด้านบนด้วยนะครับมันจะได้แบบว่าเวลาเราหมุน cap เนี่ย มันทำให้ไม่ฝืดนะครับเพื่อนๆโอเค มาครับเรามาใส่แคปซูลกันดีกว่านะครับ ผมชอบเปิดอารมณ์ผมชอบเปิดรูลมสุดนะครับ รู้สึกว่ามันได้หวานได้กลิ่นดีนะครับผมจะไม่ค่อยชอบแบบ ชอบทำฉ่ำอย่างนี้ดีกว่านะครับ มากับ 1.14 โอห์มนะครับตัวนี้ผมใช้แบบลวด 0.5 นิโคมนะครับ ไม่นิโคมสิ คันเท่านะครับได้39 วัตต์ แต่ผมชอบดันไฟหนึ่ง สักนี้บานนี้ดีกว่านะครับสัก50 49แล้วกันนะครับ มาลองกันครับผม หวานนะครับเต็ม10ผมขอให้สัก7ดีกว่านะครับ สตรอเบอรี่นะครับเป็นสตรอเบอรี่แบบแนวขนม กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ มันจะไม่ใช่สตรอเบอรี่แบบผลไม้สดอะ ถ้าผลไม้สดมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ เป็นสตรอเบอรี่แนวขนมนะครับแนวเบเกอรี่นะ กลิ่นครีมกลิ่นนมอ่ะได้กลิ่นแน่ๆนะครับสตรอเบอรี่กลิ่นครีมกลิ่นนมแต่บิสกิตผมยังไม่เจอนะครับ นิก3แทงคอไหมไม่แทงคอนะครับค่อนข้างเนียน ลื่นเลยนะครับแต่ที่ผมบอกแหละว่าถ้าเป็นนิก6นะผมว่ามันน่าจะได้มิติอะไรที่รู้สึกน่าสนใจกว่านี้ ส่วนเรื่องกลิ่นบิสกิตนะครับมันขึ้นอยู่กับ การโมลวดนะครับอะตอมด้วยบางทีก็กลิ่นบิสกิตมาก่อนนะครับกลิ่นครีมน้อยก็มีนะ ทุกอย่างมันเป็นศิลปะนะครับตอนเราต้องเลือกอะตอมนะครับเรื่องอะตอมเรื่องการดันไฟเรื่องการสำลีความสูงของลวดนะครับ เพื่อนๆก็ไปปรับแต่งเอาเลยนะครับ สตรอเบอรี่นะครับแนวเบเกอรี่นะครับ แล้วก็เป็น ครีมนมอย่างเงี้ยนะครับหอมๆเลยนะครับเหมือน pocky เลยนะครับส่วนเรื่องบิสกิตผมยังไม่เจอนะผมบอกไว้ก่อน นะครับ ก็ ผมให้เพื่อนดูก่อนว่าที่ผมดูดสักแป๊บนึงนะครับ พอดูดแป๊บนึงนะครับน้ำยามันจะ feed ช้านะครับขึ้นไปที่คอยช้าผมทำไงรู้ไหม เพื่อนดูนะผมจะทำการคลายเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่งรั่วอึ๊บ ผมจะคลายนี้ออกมานะครับ ฟังไหนวะ เห็นป่ะเพื่อนเห็นป่ะ ผมจะคลาย ฝาออกมานะครับเพื่อให้มีอากาศเข้าไปนั่นหมายความว่า น้ำยาก็จะถูก ดึงเข้าไปใน สำลีได้ดีขึ้นนะครับนี่คือเทคนิคนะ คือจะดูดดูดไปนะครับแล้วตรงนี้มันเป็นมันคล้ายๆสุญญากาศนะครับพอสุญญากาศแล้วไอ้ตรงนี้ก็มีในห้องเก็บน้ำยามันก็มีแรงดึงนะครับจากสุญญากาศนะ ทำให้น้ำยามันไม่สามารถฝีขึ้นสำลีไปที่คอยได้นะครับเพื่อน นี่ เห็นปะพอเราเปิดให้อากาศเข้าปุ๊บ ปิดไปอีกรอบหนึ่งนะครับน้ำยาก็จะถูกดันไปด้วยแรงดันของฝานะครับลงไปอีกแล้วเห็นปะ อ่ะสูบอีกทีหนึ่ง ฉ่ำใช่ ทำให้ฉ่ำทุกคำนะครับ อ่ะความหวานนะครับเต็ม10ผมขอให้7แล้วกันนะครับ ความแทงคอนิโคตินนะครับผมแทบไม่รู้สึกนะครับเนื่องจากเป็นนิก3นะครับ ส่วนกลิ่นสตรอเบอรี่นำมาก่อนเลยนะครับกลิ่นครีมนะครับ บิสกิตผมยังไม่เจอนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ อะไรอีกดีวะ ความตรงปกนะถูกไหมครับถ้ามาช่องผมเนี่ยผมต้องพูดว่าตรงปกนะครับ ตรงปกเลยนะครับผมขออนุญาตให้ที่เต็ม10นะครับ10เต็ม10นะครับเพราะว่า มันตรงจริงๆอ่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยกิน pocky รสสตรอเบอรี่นะมันก็อย่างนั้นเลยนะครับ หอมหวาน นะครับแต่ pocky จริงๆอ่ะมันจะมีกลิ่นเค็มของบิสกิตด้วยนะแต่นี้ก็ไม่ต้องมีหรอกนะครับแต่ว่าเรื่องกลิ่นเรื่องความหอม นะครับผมเต็ม10นะครับ คะแนนความพึงพอใจ overall โดยรวมนะครับผมก็ขออนุญาตให้เต็ม10เหมือนกันนะครับเพราะคุณภาพน้ำยาเขาดีนะ ผมไม่รู้สึกถึงความเหม็นกลิ่น นั่นเลยส่วนเกินนะครับแล้วก็ทำมาได้ดีนะครับ เนาะเต็ม10ดีกว่านะครับผมก็ไม่รู้จะหักอะไรเขานะครับส่วนเรื่องถ้าอยากให้ได้รสชาติกว่านี้หมายถึงว่าถ้าได้ความเต็มอิ่มกว่านี้นิก6นะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่คอถึงๆหน่อยนะนิก6ผมว่ากำลังดีน้ำยาอเมริกาหรือน้ำยาพวกในขนมพวกนี้ ผมว่าเริ่มต้นที่นิก6ดีกว่านะครับอย่างนิก3เลยพวกนี้มันเลี่ยนนะครับแต่ถามว่านี่ผมดูดแล้วเลี่ยนไหมไม่เลี่ยนนะ มันไม่ได้หวานจ่อยจนแบบโอ้โหมันดูดไม่ได้เลยว่ะไม่ใช่นะครับ เนาะมาราคาเท่าไหร่เพื่อนเราไปหากันเอาเองนะครับผมลืมจริงๆขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ Vape Talk by Jack วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมีอะไรพูดคุยกันนะ ในความสุภาพนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพี่ผมว่า น้ำยานี่ผมไม่ชอบว่ะพูดได้เลยครับ ว่าอันไหนผมชอบผมก็บอกว่าชอบนะ โอเค นี่ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ